เราทหารของ Empire Great Source มาดูทางฝั่งศัตรูกันบ้าง เป็นพ่อหนุ่ม High Elf วิ่งเข้าไปครับ ชาร์จ Incoming charge โอ้โห ชาร์จแบบกระเด็นกระดอน
We are ready!
ไปยิง เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะเดมิเก็บไนท์เราแพ้ เป็นไปได้หรือเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็สวัสดีครับ Welcome back to 9SafeGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer 3 กับซีรีส์ Total War Warhammer 3 เทคนิคครับ วันนี้ตามชื่อตอนเลย ตามรอยม้าเจ๊กตั้งทัพที่สูง ตีฝ่าง่ายเหมือนผ่าไม้ไผ่จริงหรือไม่นะฮะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนสามก๊กสักเล็กน้อยนะฮะม้าเจ๊กของเราที่ศึกเกเต๋งอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู unit ผู้ร่วมเข้าการทดลองนะครับ Karl Franz เหมือนเดิม แล้วก็ Great Sword คนดาบของเหล่า Empire ส่วนศัตรูวันนี้ขอเลือกเป็น High Elf แล้วกันครับ เป็น Sword Master Hop O1 กับ Teclis นักเวทของเราแต่เราเอาเวทออกเหมือนเดิมนะครับอ่ะเราไปลองกัน เริ่มแรกเราลองตั้งทัพในที่ราบแบบปกตินะครับ ว่าใครชนะ ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยคงต้องรู้แน่นอนเลยฮะว่าเราแพ้เอลแน่นอนครับ <laughs> มันเก่งมากฮะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ตัดเข้ามาแล้ว มาส่วนแผนที่โอ้โหแผนที่โคตรสวยอะเราทหารของ Empire Great Source มาดูทางฝั่งศัตรูกันบ้าง เป็นพ่อหนุ่ม High Elf สุดหล่อ ถือดาบยาว Source Master Hop O1 อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน ไปครับ ผมขอ group lock ไว้ก่อนแล้วกัน รอบนี้ ได้โจมตีง่ายๆครับ เรามาโจมตีในที่ราบกำลังเคลื่อนทัพเข้าไปแล้วเข้า front กำลังบินเข้าไปครับ ไปเลย Empire โอ้แนวรบปะทะกันแล้ว ดาบยาวดาบยาวสู้กันครับ Great Sword ของเราบ้าง9นะครับ แต่ว่าค่า stat เนี่ย มันยังสู้ของฝั่ง High Elf ไม่มีบ้างไม่ได้เลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูกันว่าพื้นที่ราบตัวต่อตัวเป็นอย่างไร รู้สึกเราเริ่มแพ้นะฮะ เนี่ยตัวแดงขึ้นเลยครับ แพ้ไม่แพ้อยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นเป็นสีแดงเนี่ยเราแพ้ ถ้าเกิดขึ้นสีเหลืองเนี่ยสูสีครับ ถ้าขึ้นสีเขียวเนี่ยเราชนะ ซิกมอโอ้ซิกมาตายเรียบอะเจอกันทีโลกหน้า Warhammer 40,000 แล้วนะครับ แพ้ครับแพ้ราบ เกรซซอสก็สู้ไม่ได้ครับแพ้หมดครับอ่ะเดี๋ยวถัดมาเราจะเปลี่ยนไปทดลองในที่สูงนะครับณเมืองเกเต๋ง ก็ตามประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ย ก็ขงเบ้งให้ม้าเจ๊กนะครับอันนี้เป็นม้าเจ๊กเราแล้วกันเนาะ มาตั้งทัพที่ทางเข้ามาดักศัตรูทัพของสุมาอี้อ่ะเตียวคับดักไว้ที่ทางราบครับแต่ว่าม้าเจ๊กเรายืนยันว่าเราต้องมาตั้งบนเขาสิ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งบนเขาดีกว่าทางราบหรือเปล่า ไล่ขึ้นเนินแล้วเราก็ กะให้มันมาตีกันตรงกลางครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเนินอยู่เราก็จะได้เปรียบ โอเคสั่งครับ unit ใคร unit มัน เราคือทายาทของซิกมอร์ เป็นไรครับ เริ่มตีกันแล้ว อ่ะดูกัน ทหารเราได้เปรียบหรือเปล่า มีสูสีครับมีเสียเปรียบครับ ตั้งทัพบนที่สูง จะตีฝ่าเรามาง่ายเหมือนผ่าไม้ไผ่หรือเปล่าตามที่ ม้าเจ๊กได้กล่าวไว้ แต่ตอนนี้ม้าเจ๊กถูกประหารมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเราเริ่มชนะครับ สูสี เร่งเวลาเลยอ้าวเห็นไหมครับ เราชนะฮะแสดงว่าพื้นที่จุดยุทธศาสตร์อยู่บนที่สูงเนี่ยมีประโยชน์อย่างมาก อ้าวแล้วทำไมตามประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ย ม้าเจ๊กตั้งอยู่บนที่สูงถึงแพ้ทัพสุมาอี้ล่ะ ก็จริงๆแล้วอันนี้เป็นเกมฮะถ้าเกิดชีวิตจริงเนี่ยตั้งอยู่บนที่สูงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อข้างบนนี้ครับมีน้ำมีอาหารเนาะแต่เกมนี้เราไม่มีน้ำไม่มีอาหารไม่เกี่ยวกันครับก็ตั้งบนที่สูงนะครับจากเมื่อกี้ก็จะสรุปได้ว่านะครับการยึดตำแหน่งทำเลที่สูงเนี่ยมีผลต่อการแพ้ชนะนะฮะมีผลต่อเกม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองพลปืนกันว่าราบๆเนี่ยก่อนที่ฝั่ง high elf เนี่ยจะมาถึงตัวเนี่ยสามารถฆ่าได้กี่ตัวครับถ้าเป็นที่ราบเนาะ ผมถือว่าเป็นที่ราบแล้วกันนะเนี่ย มาครับ นี่ มีการปัดลูกปืนได้โคตรเท่ Raise your sword โอเคเริ่มปะทะกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฆ่าได้กี่ตัว18ครับ18กับ20เป็น38 38กับ32เป็น70ตัวครับ ที่ราบฆ่าได้ทั้งหมด70ตัวครับ อ่ะ โอเคครับถัดมาเราไปลองพลปืนนะครับณเมืองเกเต๋ง ว่าอยู่จุดยุทธศาสตร์ที่สูงเนี่ยสามารถฆ่าได้มากกว่าที่ราบหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองฮะก่อนอื่นเราต้องยืดแถวยาวให้สุดแบบเมื่อกี้กันครับเต็มที่สุดแล้วครับนะ มา ลองกัน เหมือนเดิม
Are you with me, men of the
Are you with me, men of Empire? เหล่าทหารกล้าพวกเจ้าพร้อมรบเคียงข้างข้าหรือไม่
We are ready!
ไปยิง ฝุ่นตลบ เราจะไม่มีการยอมแพ้ no surrender ดูแล้วค่อนข้างชิลเลยฮะ ถึงตัวเมื่อไหร่หยุดครับ โชว์หยุดโอเค เรามาสรุปกันครับ unit แรกฆ่าไปได้55ครับ อันที่2ฆ่าไปได้52เป็น107 107บวก51เป็น158ครับ158ครับ ก็จะเห็นได้ว่าม้าเจ๊กไม่ผิดนะครับถ้าในเกมนี้ชีวิตจริงอีกเรื่องหนึ่งฮะกองทัพของสุมาอี้ตายเรียบ <laughs> ถัดมาครับทดลองม้าบ้างสิ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองกันไปเลย เอ็มเก็บไนท์เป็นไงบ้าง วิ่งเข้าไปครับชาร์จ มันทำไม่ชาร์จ โอ้โหชาร์จแบบกระเด็นกระดอน การต่อสู้เป็นไงบ้างนี่มันการสังหารหมู่ชัดๆ
Sigmar demands blood!
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะ Demigryph Knight เราแพ้ Demigryph Knight เราแพ้ครับ เป็นไปได้หรือเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โอ้ my god ก็เดี๋ยวเรากลับมาใช้กลยุทธ์ของม้าเจ๊กครับอยู่บนที่สูง แล้วก็เราเคลื่อนทัพเข้าไป ทหาร Demigryph Knight กำลังวิ่งชาร์จลงมาอย่างรวดเร็วครับ เตรียมปะทะแล้วผม I believe I can fly <laughs> โหบินกระเด็นกระดอนไกลมากๆตอนนี้ก็กำลังสู้กันอย่างดุเดือดระหว่าง Demigryph Knight แล้วก็ High Elf Sword Master Hop Poet การต่อสู้ดำเนินไปอย่างสูสี มีชนะบ้างแพ้บ้างครับ สู้ไป Demigryph Knight จะเห็นได้ว่า Demigryph Knight เราเริ่มกลับมาได้เปรียบนะครับ เนื่องจากเราอยู่ที่สูง เริ่มเขียวหมดทั้ง3กองแล้ว หมายความว่าเรากำลังชนะเร่งความเร็วนิดนึง นี่ไงที่สุดเราก็ชนะแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันครับ สรุปได้ว่าไม่ว่าจะเป็น Great Sword เป็นพลดาบ พลปืน Nuln Ironside หรือว่าทหารม้า Demigryph Knight เนี่ย การตั้งทัพบนที่สูงมีผลต่อชัยชนะ ดังนั้นม้าเจ๊กไม่ผิดในเกมนี้ฮะ เราสามารถตามรอยม้าเจ๊กได้ตั้งทัพที่สูงตีฝ่าง่ายเหมือนผ่าไม้ไผ่เป็นจริงดังเขาว่าครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้น playlist ไว้ให้ด้านข้างนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เจอกันใน EP ถัดไปใน Safe Gamer สวัสดีครับ